จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะ พี่น้องมาแล้วพี่น้อง
คนจะได้ผัวเพิ่มอยู่ทั้งไหนครับคนจะได้ผัวเพิ่ม เพื่อนแล้ว
ส่งน้องฮักแพงขึ้นเวทีกันค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้โอ้หลายคนเลยครับ
ขอภาพหนึ่งแมทซี
บัตรบัตรสี่หาพันคนแล้วครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับ ดีใจหลายครับพี่น้องครับอ้าวร่วมทำบุญน้ำกัน เก้าโมงเช้านะครับเราพี่น้องไม่ได้ในสดน้ำเก้าโมงเช้า
หันหน้าขอรูปหน่อยหนึ่งแมทจ้า
ขอกำลังใจนะครับที่ YouTube ช่อง
ไม่ไม่พี่ขอถ่ายรูปเฉย
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับจากค่ายเพลง
ๆสวยวันนี้สวยเหมือนเดิม
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดฝากไว้น้ำครับลุงตู่เป็นผู้ห้องพี่น้องเป็นผู้แชร์นะครับส่งให้บนเวทีต่อครับ
แมนฮอนบักคัก อดเอาโลก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับฤดูกาลหน้าก็จะมีหมอลำอีกหนึ่งวงสาวน้อยลำเพลินโชว์กับศิลปินคนนี้ครับสังกัดน้องฮักแพงวรัญญาพร
เอาเลยบอก อ้าวคือร้องเพลงเดียวหนึ่ง คือรวดเร็วเทมือนี้ สคริปต์คือสามเพลงคุณสันเดสคริปต์สามเพลงแต่ว่าร้องเพลงเดียวไหมสวัสดีค่ะ เกือบเป็นว่า standby ตัวเออ แม่นแม่มันสามเพลงพอดี เกือบเป็นปกติสิมาเพลงที่สองเพลงที่สามแม่แม่ ถือว่าเร็วนะนี่ ปกตินักสิมาเพลงที่สองที่สามไงอันนี้ลองลองเพลงเดียวกันไหม ไปพี่น้อง ไว้โทษค่ะ พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งบนเวทีค่ะพี่น้องค่ะ มื่อนี้คนหลายหลายพี่น้องค่ะ เกือบไม่ทันใช่ไหม เพราะอะไร
พอคนตาค่ะกำลังติดคนตา
หรอเพราะว่าสคริปต์เพลงมันลงเพราะว่าสองแล้วแล้วลองสามเพลงมันแต่ในแกร้องแค่เพลงเดียวไงเนาะสคริปต์มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนาะคนตาไม่ติดนะน่ะ <laughs> ไปพี่น้องเบิ่งต่อค่ะ มื่อนี้สีผ้าม่านไหมพี่น้องสีผ้าม่านไฮโดรลิกไหมค่ะ
อ่าหักแพงที่เสียงดี น้องฮักแพงวรัญญาพรครับ
บาส
ศิลปินลำเพลินโชว์ฝากไว้น้ำครับ ฝากพี่น้องครับ
ห่างกันเดือนสองน้ำคงอยู่แสงทั้งสองหน้าหมอง ลาวไทย มองช่างงามตาตื่นใจใครเห็นแล้วต้องฝันใฝ่ใจจะลืมไม่ ลอยกระทงเพียงกายจะอยู่เคียงข้างใจไปลอยกระทงแสงไฟปลายเทียนลอยเวียนรอบแก้วทั่วกรุงอธิษฐานมั่นคงตอนลอยกระทงเคียงข้าง สองเฮาได้ตกลงใจหลายเรื่องหลายอย่างวางแผนวางไว้หวังใจสู่กันมาเจอกันสิห่างไกลกันแต่ว่าทางหัวใจสิบ่กลายเป็นลงลงเพียงตาสิ่งทางใหญ่ปักใจหายเพราะวันที่สู่แนวแต่บอกไปแล้วพี่ทำไมไม่กลับมาน้องคอยสัญญาจดหมายเขียนมาไม่ขาดก็หายฟังยังได้ข่าวพี่รักคนเปลี่ยนไปโอ้คนใจร้ายสัญญากับใครได้ ใจ เก็บความเก่ามานั่งท่องคำมาย้ำของเก่าอธิษฐานนั่งเก่ามาพร้อมกระทงขอให้โทษตกด้วยหัวใจขอให้โทษตกด้วยหัวใจขอให้คนที่กันดวงใจพ่อโอ้ ลอยกระทงเพียงกายปีนี้มามองหาแล้วไม่มีไม่มีรักที่เคียงข้าง ขอกระทงเก่าจงเมตตา พาเจ้าเข้ามาสัญญารักพี่ โห กระทงลอยลงไปแล้วกระทงลอยลงไปแล้วแนวแรกหัวใจของข้าอธิษฐานว่าหัวเวลาใจจำในลงไปก็หัวใจละของไอ้คนนั้นไอ้ตอนละหัวใจยังคงไทยตอนละหัวใจยังคงกลับมาตกลง เพียงโห ศรีสะเกษมามวนส่งเสียงดังๆเลยจ้า ขอความรักของน้องโชคดีก็แล้วกันค่ะ มองทีไร ออดออดเสียงซอเลยไปยามใด ออดออดเสียงซอฝากใจ จากแฟนผู้ใดที่ส่งมาลง อยากเนรยา เห็นหน้าคนคอยของหาอยากเห็นลูกตากลมเราแต่เสียงไอที่ซอฝากลมเราแต่เสียงไอที่ซอฝากลมอยากพออยากพบละเกินเป็นผู้เนื้อตาเขาเคยพาถึงมุ่นเด็กพีเขาเคยพาถึงมุ่นเด็กพีเคยใจนี้คันโซไอสิมาเชิญกับฟ้าเราอยากจะงานเขาเด็กโตที่โตคำซอเก่าซอยบ้านคือกันนอพีซอยบ้านคือกันนอพีถ้าฉันตอบเป็นจะซอไอแดงหรือหากเจ้าจะเปลี่ยนอดีตชาติเขาเป็นนางเอกของไอซออาย ละอ่อนอีออละอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีสบายไล่เอาแค่พี่สบายไล่เอาแค่พี่ตั้งเป็นไอายสีหวานที่แท้นอ น้องเอ้ยน้องหลงมนต์เสียงเจ้า อยากเด้ละเอาคุณสำนองแท้ละนอเอาคนมาเป็นเคยพอ เอาคนมาเป็นเคยพอ มาไว้อ่อนอ่อนละที่จอดอกอ่อนแขนอ่อนยามอ่อนยามหนังแขนอ่อนยามอ่อนยามหนังมาเป็นบักมันกันยามไอ้บ่สีพ่อแม่พี่สีสงสารน้องพ่อแม่พี่สีสงสารน้องเสือแค่ที่ยอดที่จอ จงสอง น้อง
สวย
ส่งให้น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงครับ ศิลปินวัย สิบสอง ปีจากร้อยเอ็ด
พอถูกเรียนหงน้ำสดส่งคำคืนน้องได้ยืนสะอื่นจนได้ยืนเอาขาแท้น้อง มาเห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมาดอตัวลูกตัวน้องบ่เราก็สอนแต่ละนอ แล้วเบิ่งคนทองเสียงสวดอยู่ฟังไปแสนน้องได้ยืนคอแกแต่ก็แข็งคืนน้อง
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะจอนจะขอตัวไปเตรียมตัวขึ้นเพลงต่อไปก่อนนะพี่น้องค่ะบ่ได้ท่ายพี่น้องเบิ่งจนว่าเบิดเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ